สวัสดีครับ น้องๆเพื่อนๆที่กำลังหางานอยู่นะครับ วันนี้พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ฮีโร่เจอบริษัทหนึ่งนะครับ บริษัทผลิตเครื่องสำอางนะครับ อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม อมตะซิตี้นะครับ เฟสที่ 4 นะครับ นี่มาดูกันว่า เขารับสมัครอะไรบ้างนะครับ บริษัท สาลายา MFG Thailand จำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่ 700/504 เฟส 4 นะครับ หมู่ 2 ตำบลบ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ ต้องการรับสมัครพนักงาน บรรจุ 1 อัตรานะครับ คุณสมบัติจะเป็นเพศชาย อายุไม่เกิน 30 ปี วุฒิการศึกษาม.3 ถึงม.6 หรือปวช นะครับ ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วสามารถทำงานเข้ากะ ทำโอทีได้มีความรับผิดชอบขยันอดทนนะครับ สวัสดิการก็จะเป็น ค่าอาหารวันหยุดนะครับ 45 บาทต่อวัน ค่าอาหารกลางวัน วันทำงานปกติ เบี้ยทำงาน เบี้ยขยันนะครับ 400 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน เบี้ยขยันรายปีสูงสุด 10,000 บาทอ๋อถูก โอ้ถูก 10,000 บาท ค่ากะ 100 บาทต่อวันนะครับ เงินพิเศษ ทำโอที 2 ชั่วโมงขึ้นไป 30 บาทนะครับ ค่าอายุงาน 600 ถึง 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ โอ้ ดีแท้ ค่าครองชีพสูงสุด 700 บาทต่อเดือนนะครับ มีรถส่งยูนิฟอร์ม ของขวัญวันเกิด ของเยี่ยมคนไข้ ของขวัญบุตรเกิดใหม่นะครับโบนัสประจำปีนะครับ สมัครงานได้ที่ QR Code นี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น บริษัทผลิตเครื่องสำอางนะครับ ตั้งอยู่ที่ครับแยกตรงนี้นะครับจะเป็น เส้นบ้านเก่าเนี่ย ทางนี้จะไปเส้น สุขุมวิทนะครับ ทางนี้จะไปเส้นบ้านเก่าพานทองธนนิคมนะครับ เส้นนี้ อยู่ติดกับเส้นบ้านเก่าเลยนะ ก็สามารถมาทำงานได้นะครับ มาสมัครได้นะครับ บริษัทใหญ่นะครับ สวย ถ้าเลยไปนี้ก็จะไป ทาง ชินเอ ไอซิน คอบรานะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางนะครับ สามารถมาสมัครได้นะครับ เงินเดือนดี แล้วก็โหเบี้ยขยันราย เงิน ไม่ขาดลามาสายได้ตั้ง 10,000 บาทต่อปีนะ ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าดีนะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นใครจะได้งานเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก กับน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่จะมาสมัครงานนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับ ถ้าใครได้งานจากคลิปของฮีโร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับคนที่ยังไม่ดูด้วยนะครับ คลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการ กดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ